มุติกระดาษหัวเหลี่ยมความล้มเหลวของโครงสร้างที่ไม่คาดคิด ปัญหาถนนทรุดที่โรงพยาบาลวชิรพยาบาลเป็นเรื่องที่ส่งผลร้ายแรงต่อชีวิตผู้คนในพื้นที่ แต่ที่น่าสนใจคือ แต่ที่นี่คือจุดที่มีข้อถกเถียงใหญ่ การที่ดินและน้ำเปลี่ยนสภาพจนทำให้ท่อประปาแตกล้นเข้าไปในช่องว่างระหว่างสถานีรถไฟฟ้ากับอุโมงค์กลายเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครั้งแรก ในประวัติศาสตร์โครงการก่อสร้างรถไฟฟ้าสายสีม่วงทั้งนี้รฟม.ได้ระบุว่า จะดำเนินการแก้ไขอย่างเร่งด่วน เพื่อรักษาความปลอดภัยให้กับผู้ใช้งานทุกคน มุติกระดาษหัวเหลี่ยมเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว เวลา ห้านาฬิกาประชาชนสังเกตเห็นว่าพื้นถนนมีระดับต่างกันแต่รถยังสามารถเดินทางได้แต่ภายในเวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีเหตุการณ์พังทลายเกิดขึ้นอย่างกระทันหันดินและน้ำที่ไหลเข้าไปในโครงสร้างสถานีทำให้เกิดการเสื่อมสภาพของท่อประปาลึกกว่า สาม เมตร ซึ่งเป็นสาเหตุหลักที่ทำให้เกิดความเสียหายแม้รฟม.จะยืนยันว่าโครงการดำเนินการมาแล้ว สิบ ปีโดยใช้มาตรฐานวิชาการแต่ก็ยอมรับว่าเหตุการณ์นี้เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นครั้งแรกและมีความซับซ้อนมาก มุติกระดาษหัวเหลี่ยมการตอบสนองจากหน่วยงาน รฟม.ได้ประสานงานกับผู้เชี่ยวชาญทุกสาขาเพื่อตรวจสอบสาเหตุอย่างละเอียด ขณะนี้ยังไม่สามารถประเมินผลได้ทั้งหมด เนื่องจากมีดินโคลนสะสม ในสถานีแต่แนวทางแก้ไขเบื้องต้นคือการหยุดการเคลื่อนของดิน ด้วยการใช้กระสอบทรายและซีเมนต์พร้อมกับวางแผนกลับคืนพื้นที่ให้กลับมาใช้งานได้ตามปกติภายในสองสัปดาห์อย่างไรก็ตามผู้อยู่อาศัยรอบๆยังคงกังวลว่าจะมีเหตุการณ์ซ้ำหรือไม่ มุติกระดาษหัวเหลี่ยมคำถามที่ควรคิด หากคุณเป็นผู้ชมที่ต้องเผชิญกับปัญหานี้ คุณคิดว่ารฟม.ควรปรับปรุงระบบตรวจสอบความปลอดภัยอย่างไรเพื่อป้องกันเหตุการณ์แบบนี้ไม่ให้เกิดขึ้นอีก หรือคุณมองว่าการตอบสนองของพวกเขาเป็นไปตามมาตรฐานหรือไม่ แบ่งปันความคิดเห็นของคุณในคอมเมนต์ใต้บทความนี้ มุติกระดาษหัวเหลี่ยมข้อมูลเพิ่มเติม โครงการรถไฟฟ้าสายสีม่วงช่วงเตาปูน ราชบูรณะมีการก่อสร้างอย่างเป็นระบบโดยผู้ออกแบบและผู้รับจ้างที่มีประสบการณ์สูง ท่อประปาที่รั่วมีขนาด สี่สิบ เซนติเมตร ซึ่งได้รับการลดแรงดันน้ำแล้ว แต่ยังคงมีความเสี่ยงจากการซึมผ่าน สถานีตำรวจนครบาลสามเสนยังไม่เหมาะสำหรับการซ่อมแซมในระยะแรก เนื่องจากความเสี่ยงที่สูง หมายเหตุ รฟม.ขอขอบคุณผู้ใช้บริการโรงพยาบาล ผู้อยู่อาศัย และประชาชนทั่วไปที่เข้าใจและให้ความร่วมมือในการแก้ไขปัญหา